สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับอยู่กันในเกมสก้ากันต่อนะฮะมาลุยกันต่อในเซิร์ฟ 964 กันนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมได้ผ่านส่วนของเพลิปสก้านะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดได้ช่องเช่นกันนะครับ อ่ะลุยกันนะฮะตรงนี้ ก็เวลามีน้อยครับเดี๋ยวรีบเคลียร์ตรงนี้แล้วก็ไปเล่นข้ามเซิร์ฟกันนะครับ ก็วันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดดิสกิลกันนิดนึงด้วยนะครับ เพื่อที่จะอัพพลังกันนะฮะตอนนี้ก็พลัง EP ที่แล้วนะตอนจบ EP ที่แล้วก็ 300,000 วันนี้ไม่รู้จะได้ พลังเท่าไหร่นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยผมก็อัดคลิปอยู่ที่ต่างจังหวัดด้วยนะ พอดีมาพักผ่อนนะครับขึ้นเขาฮะ ก็มันไม่ค่อยมีสัญญาณเท่าไหร่ พอมีก็อาจจะต่อได้ก็อัดไว้หน่อยนึงนะฮะ จังหวะนี้ได้พอดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับ จัดไป วันนี้ก็ตั้งเป้าไว้อัพพลังให้ได้สักระดับหนึ่งแล้วก็ผ่านด่านด้วยนะครับ เราจะผ่านด่านกันทุกวันนะครับถามว่าทำไมต้องผ่านด่าน เพราะว่า ผมต้องการเพชรนะ ก็อย่างน้อยนะ ก็ใช้เพชรให้สัก10,000แล้วกันเดือนนี้ ผมจะปลดพาร์ทให้ได้ครึ่งหนึ่งนะครับเลเวล50ก็ไม่สุ่มกาชาแล้วนะอ่ะกดรับไปเลย เราไม่สุ่มกาชาแล้วเพราะว่าเราจะกดเพชร ไปเราสู้อย่างเดียวที่เหลือ จนกว่าผมจะเก็บหนังสือได้500แล้วเราจะไปหาเทพใช้กันนะฮะ ก็น่าจะใช้เวลาอยู่ประมาณ2เดือนครึ่ง ไม่เกิน2เดือนครึ่งโอเค ไปครับ ก็เริ่มตั้งแต่รอบนี้เลยมาข้ามเซิร์ฟครับไฮเวย์ จัดไปมีคนเล่นอยู่ก็จัดได้ครับ เป็น ลูเกมัสนะครับผม ลูเกมาสเตอร์ก็ลุยเดนได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหา จัดไปเลย <laughs> โอ้โห รอนานมาก โอเคได้ตรงนี้ นี่ไงล่วงไปเลย สวย ยังไม่รู้เลยว่าจะเล่นทีมไหนนะวันนี้ นะ วันนี้ขั้นต่ำเนี่ยผมตั้งเป้าไว้จะอัพพลังให้ได้สัก50,000นะ ภายในวันเดียวเท่านั้น ซึ่งผมคิดว่าอัพได้อยู่แล้ว เพราะว่าเรามีจุดที่เราตั้งใจจะอัพอยู่แล้ว นะครับ อ่ะเคลียร์ไป อันนี้เล่นให้ดูตัวอย่างคร่าวๆแค่ด่านเดียวแล้วที่เหลือผมก็เล่นไล่เล่นเรื่อยๆ ถ้าไม่เล่นถือว่าพลาดนะ เพราะว่าของได้2เท่านะ ผมบอกกันเลย อ่ะโอเค ไปดูอย่างอื่นกันต่อด้วยนะครับ หลายอย่างอันนี้ให้จบนะ อ่ะมาครับต่อเลย มาเล่นแค่อย่างเดียวนะ เดี๋ยวเคลียร์ภารกิจกัน มาดูวันนี้จะจบที่เท่าไหร่ เดี๋ยว อ่ะไปครับ รับ quest เฉยๆ อ่ะส่งไปเลย โหเปิดมาแม่งให้สู้ก่อนเลยอ่ะ เกินนะครับ อ่ะไป ตอนนี้พลังอยู่ 300,000 กว่านะครับ โย456นะฮะ ผมไม่สู้หรอก ไอ้หมวดนี้ผมไม่ค่อยเล่นอยู่แล้ว แต่หมวดนี้มันจะ skip ข้ามๆไป อ่ะเรียบร้อย5รอบจบเกลี้ยง อ่ะมีอย่างอื่นไหม เบอร์รี่เหรอ วันนี้ผ่านด่านแล้วผมต้องเคลียร์ด่านตอน ด่านต้องลงครับ ไป ต้องลงด่าน ไป ลงด่านให้จบนะฮะ เดี๋ยวขอทำ quest ตรงนี้สักหน่อยนึง เป็น quest ที่ค้างอยู่ คือมันเป็น quest ที่ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากอะ กดแค่ไม่กี่นาทีก็จบละ หลักๆก็ต้องผ่านด่านให้ได้ก่อน โอเค ไอ้ quest ที่ไหนมันเสีย ไอ้ที่มันเสียเวลาเล่นก็ผมจะข้ามๆไปก่อน เราต้องการจบ quest ให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกัน ขอดู arena ดิ ผม 300,000 มันก็ดันยากอะ โอ้โห พลังโคตรเยอะอะ ดูดิ พลังโคตรเยอะเลยอะ คือ เซิร์ฟผมในส่วนใหญ่ก็คือครบทีมเลยนะ แบบว่า คือส่วนใหญ่พลังมันจะครบทีมกันแหละ ที่เราจัดทีมไฟได้บ้างอะไรบ้าง ไอเราแม่งทีมผสมไง เล่นยากโคตร สู้ไหววะ ผมว่าสู้ไม่ไหวหรอกแม่งอึนก่อน หมายถึงมันมึนก่อนอะไรเงี้ยครับ อ่ะ ลองดูแล้วกันเผื่อได้นะครับ อันดับสัก1 2 3อันดับก็ยังดีวะอะไรเงี้ย โอเค ผมเคลียร์ยักษ์ฟ้าแล้วละ เพราะยักษ์ฟ้านี่ตัวดีเลย ตัวแหวกโลกเลย ตัวนี้แม่งเล่นซะปั่นป่วนนะครับ นี่ไงโดมเลยครับตรงนี้ อุ้ม ไปครับ ไป ยิงใส่ไปเลย ตูม ปัก ชนะเว้ย อย่างน้อยเราก็ชนะครับเกมนี้ อ่ะ ดับขึ้นมาหน่อยนึง นิดๆหน่อยๆคือว่าได้สู้ก่อน หล่นไปอยู่144อ่ะ ไม่ค่อยได้เข้าร่วมไง วันนี้ประมาณกลางเดือนเนาะ ประมาณ10กว่าๆถ้าเราเอาหนังสือสักครึ่งหนึ่งจะดีไหม คือ มันมีกิจใช้นั่นพอดีไง อ่ะ ดิสก็ดิสเว้ย มาลองดู แค่ 4,000 เองมา ชิวๆ ได้ไป26เอง อ่ะ ช่างมันค่อยๆกดไป ไม่ซีเรียสครับ ขอแค่ใช้เพชรไปก่อน ตอนที่ผมอัดคลิปไปเนี่ยมันคือวันสุดท้ายของดิสกิลนะฮะ เลยสัก26ก็ได้ครับ อ่ะ ผมก็ได้30ชิ้น ซึ่งถามว่า30ชิ้นแม่งมีความหมายกับผมเหมือนกันนะ อ่ะ ไป โอเค เลเวลขึ้น ชุดไม่อยู่ มีอะไรบ้างไม่ได้กด โอเค มาตามนั้นแหละนะครับ ตรงนี้ก็เคลียร์จบแล้วไม่มีอะไร เพิ่มค่าความสนิทเหรอ มันมีตัวไหนที่เพิ่มได้บ้างวะ เอาตัวอื่นๆกันไหมครับ เพิ่มคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ เพิ่มเอา quest ก่อน โอเค แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ Tower เหรอ เอานี่ก่อนนะ แข่งตรงนี้ก่อนนะ มา อ่ะ ไป เดี๋ยวเราลงแป๊บหนึ่งสักเกมอ่ะ เดี๋ยวจบเกมนี้ก็ไปผ่านด่านเลยนะครับ อย่างน้อยผ่านด่านก็ยังได้ลงบ้างนะ ถ้าชาร์จแบตก่อน แบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวเปิดดิสกิลเรานี้ เดี๋ยวเรามาเปิดใส่ดิสกิลกันดีกว่า อะไรที่มันพอทำแล้ว ผมสามารถได้พลังจากมันก็จะทำอยู่นะครับ อ่ะ โอเค ตรงนี้เล่นเก็บไปเรื่อย อ่ะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆเนี่ย มันคือวันนี้ผมกดดิสไป ผมก็จะใช้ตรงนี้แหละ เป็นตัว ใบเบิกทาง อ้าว เลเวล44เฮ้ย ไม่ทันได้เบิกทาง เลเวลขึ้นแล้ว อ่ะ เลเวลขึ้นก็อัพก่อน ไม่เป็นไร แล้วไอ้นั่นอัพได้ปะ หัวใจอัพได้ดิ อ้าว อ๋อ มันเต็มแล้วเหรอ งั้นก็อัพตรงนี้แทนก่อนแล้วกัน นี่อัพได้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เปิดให้ตัวนี้ก่อนดีกว่า โอเค อันนี้12 12เหรอ ก็ได้อยู่นะ แต่ว่า ก่อนจะไปบู๊ด่านเรากดดิสก่อนแล้วกัน นี่คือดิสที่ผมมีครับ ก็พอได้30ชิ้นก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ ผมบอกเลยก็พอได้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันมีไอ้นี่ แรกเลย จะได้ไม่ต้องไปฟาร์ม นี่ไง ผมได้ดิสได้อะไรมาด้วย ดิสทอง3อัน ได้ความโกรธด้วยว่ะ ได้อย่างริบบิ้นอะแต่ริบบิ้นแม่งกาก เพิ่มพลังก่อนผมพนัดเลยนะครับ ดิสเนี่ยที่ใช้งานอยู่เนี่ย เลเวล1ก่อน เปิดก่อน เปิดช่อง เฮ้ยเจ๋งว่ะ โอ้ไรชูไม่ได้ใส่เลยนะครับ โอ้โห ว่าอาชีพแบบ มันดูแบบโล่งจังวะ โอ้แล้วไรชูใส่ระดับ3เลยเนี่ย เกิน <laughs> อ่ะ โอ้วิ่งช่อง4ด้วยใช้ได้เลยนะ อันนี้อ่ะ speed up เหรอ เฮ้ย เจ๋งว่ะ เฮ้ย โอ้โห ลงดีมากนะครับ เจ๋ง ผมจะใส่หมดทุกชิ้นเลยนะครับ โอเค ช่องที่4ออกแล้ว อันเนี้ย จริงๆไม่อยากจะเอาสีไอ้เบอร์3ใส่เลยนะ แต่ผมมีแค่นี้จริง โอเค เอ้า พอได้ไหม จะทำได้อยู่นะ โอเค เดี๋ยวก่อน อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งนี่ critical ปะ โอเค นี่ healing เว้ย เอา healing ใส่หน่อยปะ แล้วก็จะมีเด้งเลือด อันนี้เพิ่มพลังโจมตีปะ แจม ถ้าเป็นเพิ่มโกรธอะ เอาเพิ่มโกรธให้ดอนผมใส่นะ อันนี้เด้งเลือดนะ สะท้อนอะ healing โอเค เฮ้ย พอสมควรเลยนะ เฮ้ย ดี ดีเลยล่ะ บอกแค่นี้ว่าดีเลยล่ะ เฮ้ย โอ้โหย เกือบไป เขาเรียกว่าเกือบหลุดโฟกัส <laughs> โอเค อ่ะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ไม่มีแล้ว อ่ะ ประมาณนี้ ก็ถือว่าคุ้มนะ ดูดิ ขึ้นมาประมาณ 40,000 นะ 40,000 ก็คือ ยัดดิสกิลนะ ก็ได้ 40,000 ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ คือ 40,000 ก็ลงด่านได้แล้วอ่ะ ลงด่านเลยแล้วกัน กำลังคิดอยู่ว่าลงด่านธรรมดาด่านยากดิ ถ้าด่านยากก็ยากเกิน ด่านธรรมดาด่านที่ ด่านที่เราเอานี่ไงไหนคาแม็กใช่ไหม อ่ะฮีโร่สบายเลยดิ นี้ก็ลงด่านได้สบายเลย 4,000 เพชรของเรา แลกกับดิสกิลก็ได้อยู่ โอ้แข็งแกร่งขึ้นเยอะผมบอกกันเลยว่า 340,000 340,000นี่คือโอเคนะ ไปด่านที่2นะฮะ คือ 340,000นี่คือสบายๆเลย ไม่เดือดไม่ร้อนไม่หือไม่อือเรียบร้อย อ่ะโอเค 1/3 โอเค โอ้เป๊ะ เป๊ะๆเลยนะครับ โอ้โห แบบว่ากระจายอ่ะหัวกระจาย มีแค่อะไรมี20ด่านนะ โอเค20ก็20มา ประมาณ10นาที ผมว่า10นาทีก็จบละ ไป แป๊บเดียวอ่ะ โอเคผ่าน แป๊บเดียว3ด่าน ไปกันต่อด่านถัดไปเลยนะ ทีเดียวให้จบๆไปนะครับ ทีเดียวให้จบๆไป นี่แหละทีเดียวให้จบๆไปเอาเฮ้ย นี่ เจอยิงลำแสง อ่ะไป หาร5แป๊บเดียวเชื่อผมเถอะไว ศัตรูไม่ได้เก่งมาก มิชลอนตัวเดียวก็บินจบแล้ว เห็นไหมบินจบเลย จบด้วยการบิน เรียบร้อยไหมฮะ สบายฮะง่ายสุดแล้ว นี่แหละลิซอนคือโปเกมอน ที่ควรจะปั้นเล่นนะฮะตั้งแต่ต้นเกมนะครับเขามีความสามารถเยอะแล้วก็มีประโยชน์เยอะนะ หนึ่งเลยคือเขามี skill ตีกลุ่มที่ดีครับ เขามีร่าง Mega เขามีร่าง Master ฟรีครับ แล้วเขาก็มีหน้าที่ในการผ่านด่านสำรวจที่เป็น fix ตัวละครด้วย เพื่อที่จะปลดแท่นดาวปรารถนาเนาะถ้าไม่มีลิซดอนก็ไม่ได้ครับ แล้วเงื่อนไขคือจะต้องเป็น Mega ด้วยขั้นต่ำ เพราะฉะนั้น มันก็เชื่อมโยงไปกันกับคลิปที่ผมเคยสอนไปว่า มันจะมีโปเกมอนอยู่3ตัวนะฮะที่ควรจะปั้นนะครับช่วงต้นเกมแล้วก็ อีกคลิปหนึ่งโปเกมอนที่ควรจะทำ Mega คือมันเป็นสิ่งที่ผมแนะนำไปหมดแล้วนะฮะ ใครดูคลิปผู้ป้ายดีใหม่ก็จะเห็นว่าผมเล่นตามที่ ผมแนะนำไปตลอดนะฮะ ไอดีนี้จะเล่นให้เต็มที่เลย ก็คือ จะไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะเริ่มต้องเล่นเป็นตัวธรรมดาหรืออะไรเงี้ย คือ ดูจากหน้างานเลยแล้วกัน แน่นอนใช้เทพแน่นอนนะฮะ ไอดีนี้น้องๆบอกให้ใช้เทพได้ครับ ก็เลยจัดให้ครับ แต่ทีมที่เล่นยังไม่ได้ fix เลยนะว่าจะเล่นทีมอะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่เล่นอยู่เนี่ย มันเป็น wave ไฟกับดินแล้วไง แต่ก็เดี๋ยวดูก่อน จะเล่นเป็นยูโนวาก็ไม่ทันนะ เก็บหนังสือไม่ทันอ่ะ เดือนนี้น่าจะได้ประมาณสัก50ชิ้น เอ้ย80ชิ้นได้ไม่ถึงเพราะว่า ไม่น่าจะเก็บเพชรทันถึง 20,000 นะครับ เพราะว่านี่ก็กลางเดือนละ เพิ่งใช้ 4,000 ไปเมื่อกี้ได้มา 20 กว่าเวลเองนะครับ ก็ไม่น่าจะพอ แต่ถ้าจบสิ้นเดือนน่าจะได้ถึง 50 เพราะว่าน่าจะหาเพชรทันอยู่ เราเพิ่งเริ่มต้นไง ก็นี่แหละเล่นผ่านด่านไปก็เก็บเพชรไปเรื่อยๆ โอเค สุดสัปดาห์นี้เลยไม่ได้ stream เลย ผมพอดีต่างจังหวัดไง เนี่ยตอนที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็อยู่ต่างจังหวัดนะฮะ มาพักผ่อน เพราะว่ามีเวลาว่างนิดหน่อยก็เลยใช้มือถืออัดเลย ใช้มือถืออัดใช้มือถือตัดต่อไป ไม่ได้ทำผ่านคอม เพราะว่า เล่นผ่านมือถือซะส่วนใหญ่ อ่ะไปต่อครับตรงนี้ นี่ไงลอยล่องลอยละล่องไปเลย ไป ลอยละล่อง กระทืบไป ไอ้พวกโปเกมอนเหล็กมันก็แพ้ไฟอยู่แล้วนะฮะ ไอ้พวกแมลงก็แพ้ไฟ แล้วก็สไตล์แพ้บินอีก คือมันแพ้เยอะนะครับ แพ้หลายทาง พวกโปเกมอนแมลงเงี้ยก็เล่นยาก มีน้องๆบอกให้เล่นแมลงด้วย โอ้โห ตายหาแล้ว แมลงนี่ไปไม่ถูกเลย นะครับอาดา11ครึ่งทางแล้วแป๊บเดียวเห็นไหมผมบอกแล้วว่าไว เมื่อตอน กลางวันก็เล่นข้ามเซิร์ฟไปหน่อยนึง แต่ไม่ได้เล่นไปทำไมตีนะ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวละครมันยังไม่พร้อมนะฮะ 9 ตัวนะ ต้องเตรียมไว้ เราก็ปั้นแค่3ตัวมันก็มีแค่นี้สู้ไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ลงแค่ข้ามเซิร์ฟไปเฉย เอาของ2เท่าเฉยก็ได้มาหลายชิ้นอยู่เหมือนกัน แต่มันยังไม่ได้เล่นครบนะฮะ เล่นแค่ 3-4 ด่าน พอดีว่าเวลาไม่ค่อยมี แต่ก็ต้องเล่น แต่ที่แน่วันนี้คือผมมาเน้นผ่านด่าน เพราะว่าอยากได้เพชร ก็ไม่รู้นะว่าจะทำได้ คืออาจจะแค่50ก่อนที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือ เอาหนังสือแค่80ก่อนแล้วกันเดือนนี้ เดือนหน้าเนี่ยจัดเต็มแน่นอน เพราะว่าไอดีเนี่ยผมจะสุ่มกาชาแค่2ครั้งพอ ก็คือสุ่มไปแล้วเนาะ ได้ยักษ์ส้มตัวแรกใช่ไหม ตัว2ได้เป็น regigigas ซึ่งถามว่าดีไหมดีนะครับ เพราะว่าผมเอาไปทำ โปเกมอนช่วยเหลือตอนเวล75ได้สบาย ไม่ต้องค้นหาอะไรครับ ก็ได้เอาไปใช้งาน ส่วนตัว3เนี่ยที่ 15,000 เพชรเนี่ยผมไม่ใช้นะ ผมเอา 15,000 เนี่ยไป ปลดพาร์ทดีกว่านะครับ มันได้หนังสือได้ของได้อะไรด้วย ผมว่ามันน่าจะตอบโจทย์แล้วก็มีประโยชน์กว่า นะในความคิดส่วนตัวนะ ก็ใครจะกดโต๊ะ3โต๊ะ3โต๊ะ4ก็ว่าไป บางคนชอบ สายกาชาเล่นกาชาก็มีนะ แต่ผมไม่ได้สายกาชาไง ก็เลยเน้นตรงนี้เป็นหลักซะมากกว่า EP นี้ก็เป็น EP เท่าไหร่20เท่าไหร่20 กว่าๆเนาะ ก็จะครบ1เดือนแล้วเนี่ยแป๊บเดียวนะ ไวเหมือนกันนะ ใช่ป่าวะ กี่ EP แล้วจะไม่ได้ละ แต่ว่าเล่น มาสักพักแล้ว ไม่ถึงเลยยังไม่ถึง20ยังไม่ถึง30นะ แต่เล่นไปเรื่อยก่อนละกันตรงนี้ อ่ะ โอเค ผมตอนนี้ผมเล่นควบคู่กันไปกับเซิร์ฟนอกอยู่นะฮะ ซึ่งเซิร์ฟนอกพลังล้านล้านกว่าๆแล้ว นะครับ เซิร์ฟนอกเนี่ยยัง อะไรนะยังประมวลผลหรือการเก็บวิจัยเรื่อง กิจกรรมของเซิร์ฟนอกอยู่นะ ผมยังเจอกิจกรรม ยังไม่ซ้ำนะ ก็คือเจอแบบเรื่อยๆจริงๆ คือกิจกรรมเขาแม่งเดือนกว่ามันก็ยังวนมาไม่ซ้ำอ่ะ ก็ถือว่า หลากหลายดีนะ แต่ผมติดตรงที่ว่า มันสุ่มกาชาแล้วมันใช้เพชรเยอะเกินอ่ะ มันใช้ตั้งเยอะนะครับ มันต้องสุ่มตั้ง20ครั้งเนี่ย ครั้งละ2488มันใช้เยอะเกินอ่ะ ตัวหนึ่งก็50,000เงี้ย มันใช้เพชรเยอะเกินไป การที่มันการันตีนะ หมายถึงอ่ะ จริงๆมันน่าจะสุ่ม 2-3 หมื่นก็พอแล้วอะไรเงี้ย แต่เวลาเราสุ่ม 25,000มันก็การันตีเทพอยู่ดีแหละ มันจะได้การันตีเทพก่อนที่จะได้เทพ คือมันได้การันตีเทพตัวนั้นๆอ่ะตัวทุกๆ 25,000ก่อนจะได้การันตีเทพแต่ละวัน เพราะการันตีเทพแต่ละวันมันต้องสุ่ม20ครั้งไง อ่ะโอเค ถัดไป ก็หลังๆคลิปปั้นไอดีผมก็จะไม่ได้เยอะนะอาจจะ20กว่านาที 30 นิดๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้อัดให้ดูทุกอย่างทุกอย่าง ก็ดูแค่จุดสำคัญก็พอนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหยุดยาว4วันด้วยพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ หลายคนก็ไปเที่ยวกัน ซึ่งผมก็ไปเที่ยวมา ว่างก็มาอัดอะไรเงี้ย ก็โอเคอยู่เหมือนกัน อ่ะ ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆรางวัลพื้นฐาน ไป อีก3ด้านจบแล้ว แป๊บเดียว 18 19 20 นะฮะ มา มีฟริเซอร์ โอเค ก็ไม่ได้มีอะไรบ้างตรงนี้ เคลียร์ได้เลย ตรงนี้ อ้าว เฮ้ย นั่นแหละ เอ้า ยังไง โขกไป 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 เชย นี่ไง นี่ไง อ่ะ 2ด้านสุดท้ายนะครับ พอได้อยู่ เห็นป่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรนะ ถ้าก็ผ่านด่านไปวันๆ จบนี่ก็ได้ประมาณ 400-500 เพชรแล้ว วันหนึ่งอาจจะไม่ถึง 300 อาจจะไม่ถึง 500 อาจจะ 300-400 ก่อน เพราะมันยังไม่ใช่ด่านที่ยากมาก ไอ้เพชรที่มันเปิดจากกล่องมันอาจจะได้แค่ 80 90 100 นิดๆ แต่ถ้าเป็นด่านหลังๆจะได้ที 180 200 2 กล่องก็ 400 แล้วเล่นผ่านด่านทั่วๆไปอีก 22 ด่านก็ 220 เพชรนะฮะ อ่ะ ด่านสุดท้ายนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ผมก็ไล่เก็บ ด่านก่อนหน้านี้ไปนะฮะเวลา มันไม่ได้ผ่าน4ดาวผมก็ไล่เก็บไปบ้างนะครับ เพื่อให้มันเปิดหีบสมบัติกล่องที่2แล้วก็จะได้เพชรเพิ่ม ไม่งั้นเนี่ยไม่มีเพชรนะครับ เรายังต้องหาเพชรอีกโอ้ราวๆ 14,000 15,000 เลย กับการกด part ที่เหลือนะฮะ ไม่งั้นเนี่ย คือถ้ามันได้ก็คือมันก็โอเคนะพูดถึง100อ่ะโอเค พูดถึงเลเวล100แล้วมันได้ถึง240ชิ้นต่อเดือนก็โอเคอ่ะ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงอ่ะผมคำนวณแล้วมันก็ต้องหยุดที่เลเวล50ไปก่อน เราเก็บเอาไว้กดของเดือนหน้าแทนผมว่ามันจะดีกว่า โอเคได้คาแม็กมาครับ ในส่วนด่านของถัดไปเนี่ยนะครับเป็น จีบะคอยสตาร์ทที่ 150,000 ครับ จบที่ 270,000 ก็ถือว่าชิลนะ แต่ด่านระดับยากสิโอเคผ่านครบเรียบร้อยแล้ว โอเคได้100ไอ้ด่านระดับยากเนี่ยผมให้ดูอ่ะผมส่ง quest ก่อน ส่ง quest แป๊บนึง จะบอกเลเวล50ไปเนี่ย ไอ้เลเวล45ตัวนี้มัน44ป่ะ ส่ง quest ไปแบบชิวๆอ่ะเดี๋ยวส่งโคตรเยอะ โอ้ยได้ quest ที40 50 60 EXP นะ ก็โอเคนะครับเอ้ยมี8โผล่มาด้วยเหรอ เหลืออะไรเหลือเยอะป่ะ โอ้โหเนี่ยจะ45แล้วอะผมว่า45แน่ๆวันเนี้ย ยังไงก็45เชื่อผมเถอะ ดูดิ อ้าวกดดิครับยาวๆไปโอ้โหไม่ถึงด้วยนะ นิดเดียวเองอะ ทำไมไม่นี่ไปเลยวะทีเดียว อ่ะไป เสร็จนี้ก็จบ45แน่ๆเลยดูทรงแล้ว แต่ถ้าจบ45ก็ดีนะครับไม่ขัดแจ่ม ดีสิอีกนะครับ จบถึง45เลยนะครับสบายๆสายชิล เรียบร้อย บึ้งเรียบร้อยครับ สู้ทีมกาแล็กติก ถูกไหม นะโอเค โอ้เหลือนิดเดียวสบายยังไงก็ได้ครับหมายถึงยังไงก็45วันนี้45เดี๋ยวมันปลดล็อกอีกนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะปลดเป็นพวก ประดับปะ ไม่ใช่ดิ นะยังส่งต่อส่งได้เรื่อยๆนะครับ quest เนี่ย เดี๋ยวเราส่ง quest กันไปต่อตอนนี้ ก็มีออกเดินป่าด้วยผมออกเดินป่าด้วยได้ไหม แต่สุดท้ายมันยังเอ๊ะ350,000อ๋อยังไม่ได้ยังสู้ไม่ได้เพิ่งจะ300,000อ้าวนี่ไงเลเวล45เลยปะ โอเคก็อันนี้ไงปลดล็อกการแข่งโลกไง เนี่ยว่าออกจนได้เห็นไหมแล้วก็ได้บัตรจับด้วยนะครับ นั้นก็อัพโปเกมอนดิใช่ไหม อัพเวลอัพอะไรเงี้ย โอเคอัพเวลไป แล้วก็ อัพ skill ก็ได้นะ ก็ส่งได้เลยครับ quest ไม่มีอะไร ไล่เคลียร์ quest ไป นี่ก็กดได้ลบส่งไปเรื่อยๆนะครับ เลเวลขึ้นเป็น46อย่างเงี้ยนะโอ้โห เดินแค่เดินส่งเลเวลเองอะเลเวลขึ้นเลย46โอ้โหสบายนะฮะ เลเวลก็ขึ้นไวเกินนะฮะ เดี๋ยวส่ง quest อย่างเดียวอะได้เวลแล้วสบายๆตอนนี้เพชรขึ้นมาเป็นพันแล้วนะ พอเก็บเพชรได้ละแป๊บเดียวเอง เมื่อกี้ยังไงนี่อยู่เลยเพชรหายไปหมดเลย อันนี้เพชรได้กลับมาละ มันให้เราเคลียร์เรื่องประดับกันแต่ว่าผมขี้เกียจใส่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีพีหน้า โอ้ส่ง quest เยอะมากอะดูดิเดินส่ง กว่าจะ ดูดิกว่าจะเคลียร์กันได้อะ quest สุดท้ายละ โอเคให้สู้เหรอมันให้สู้เหรอ เอาได้สู้ก็สู้เดี๋ยวมา ยังไงก็อย่างนั้นอะมาลองดู เพื่อนคุงฮะจัดไป จัดไปอย่าให้เสีย อย่าทำให้มันเสียระบบนะฮะ อ่ะเรียบร้อยอนุมัติธาตุเหล็กนะฮะ สู้กับยิมธาตุเหล็กเหรอสตาร์กเหรอ ก็โอเคนะครับตรงนี้ โอเค อ่ะจบเรียบร้อยก็ถือว่าทำมาได้ดีนะฮะ ตรงนี้คร่าวๆนะฮะก็ได้มา โอ้ก็แจ่มอยู่นะหลายเวลอยู่นี่2เวลหลายพลังด้วยอ่ะนี่บวก4เดี๋ยวอัพเป็นบวก5เพิ่มแล้วกัน ก็ไหนๆก็ดันได้ก็ดันนะครับ นี่ไงบวก4ก็ได้เป็นบวก5ไปเลยจบๆไป โหได้ตั้ง 8,000 กว่าเลยเหรอ ก็ถือว่าเยอะนะ ในความคิดผมถือว่าเยอะนะ ไม่น้อยนะครับเนี่ย35แล้ว เดี๋ยวก็กวาดล้างไปเรื่อย เดี๋ยวผมบวกเองแล้วกัน เอาแค่พอขึ้นมาก่อนนี่อย่างเงี้ยพอละ โอเคที่เหลือเก็บพลังกายไว้เรื่องอื่นต่อ อ่ะ357นะฮะก็ขึ้นมาเยอะแล้วนี้ วันนี้ขึ้นมา 60,000 กว่านะฮะ ก็หลากหลายอยู่วันนี้เดี๋ยวเรื่องประดับเดี๋ยวค่อยเคลียร์สัปดาห์หน้านะฮะอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ผมก็เหลือแค่ตอนนี้ผมเวลาประมาณ5 โมงกว่าเนาะก็เหลือ บอลโลก2 ทุ่มนะฮะกับวุ่นวาย3 ทุ่มแค่นี้เองก็ไม่มีอะไรละนะครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ท่านชอบคลิปนี้ครับรบกวนฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ